อะไรเขาเรียกอะไรอะไร VIP เฟอร์อะไรก็ไม่รู้ โอ้ แล้วเราอ่ะจะใช้ชีวิตจะไป ปีเลยเราไม่รู้ไง ใช่ เราก็แบบใจป้อมป้อมแป้มแป้มเนาะ พอผ่าแล้วเออวันรุ่งขึ้นก็จะ
ปัญหาข้อเข่าเสื่อมเป็นปัญหาที่พบบ่อย ใน ผู้ป่วยนะครับ เนื่องจากเราเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับ เรามีผู้สูงอายุมากขึ้น แนวทางการป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อม ก็ควรจะทำได้โดย 1 นะครับ ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายที่ดีที่จะช่วยป้องกันภาวะข้อเข่าเสื่อมคือ การเดิน การถีบจักรยานนะครับ การว่ายน้ำ การวิ่งเนี่ยถ้าวิ่งมากเกินไปอาจจะทำให้ข้อเข่าเสื่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ การกระโดดหรือการสควอตจัมป์ก็จะทำให้มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมมากยิ่งขึ้น การรักษาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้เราไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม เพราะว่าถ้าเรามีน้ำหนักที่มากเกินไป เข่าหรือสะโพกของเราก็จะรับน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็จะทำให้มันมีการเสื่อมของผิวข้อได้ครับ โครงการจิตอาสา ผ่าเข่าเพื่อผู้ยากไร้ปีนี้ได้ทำเป็นปีที่ 5 นะครับ และเราได้ผ่าตัด เปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพกให้แก่ผู้ป่วยไปแล้วมากกว่า 650 ราย ในปีนี้เราจะ ทำการผ่าตัดเนี่ยให้แก่ผู้ป่วย 200 ข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าหรือข้อสะโพก ซึ่งโครงการนี้เป็นการระดมจิตอาสานะครับ จากคณะแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่มาร่วมกันทำงานนอกเวลาราชการ เพื่อผ่าตัดให้แก่ผู้ป่วยจำนวน 200 ท่านนะครับ หรือเปลี่ยนเข่าในประมาณ 200 ข้อ เพื่อลดการรอคอยนะครับ แล้วก็ให้ เพิ่มการเข้าถึงของผู้ป่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่ยากไร้ ซึ่งเมื่อผู้ป่วยประสบปัญหาข้อเข่าหรือข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และเป็นภาระของครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราคิดว่าถ้าเราช่วยให้ผู้ป่วยเหล่านี้กลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะปลดภาระให้แก่ครอบครัวของเขาด้วย แล้วก็จะทำให้สมาชิกทั้งครอบครัวเนี่ยและในสังคมก็จะมีความสุขมากขึ้นครับ